ถ้าฟังจากที่เมื่อสักครู่เราคุยกัน คิดว่า มันจะมีหลักฐานที่ DSI จะสามารถสรุปไปว่ามันมีการบิดเบือนไหมฮะ
โดยความเคารพ
ครับ
แล้วก็ทำงานอยู่รับราชการมาตลอดชีวิตแล้วก็อยู่กับกระทรวงยุติธรรมมานะคะ ยากมากเลยนะถ้าอะไรมันลูบหน้าปะจมูก นะคะอธิบดีเป็นตำรวจเก่า
อธิบดี
DSI
DSI เป็นตำรวจเก่า
รัฐมนตรีเป็นตำรวจเก่า ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยสามารถ ปฏิรูปเพื่อให้กระบวนการยุติธรรมดีขึ้นได้เพราะว่ามันจะมีกระบวนการปกป้อง นี่กลับมาที่เรื่องนี้ ว่า เขาจะเอาไปทำอะไร นั่นก็คือเขาฟ้องเพื่อจะดูว่าทำอะไรไม่ครบขั้นตอนไหม นะ
เพราะฉะนั้นก็คือไปดูตามขั้นตอน 1 2 3 4 5 6 7
ทีนี้ประเด็นเรื่องพวกนี้ บอกได้เลยว่ายากที่จะไปเอาผิดเพราะอะไรเนื่องจากเราไม่เคยมีการมีกฎหมายรองรับกำหนดมาตรฐานกลาง เราจะเป็นกรอบไว้คร่าวๆเพราะฉะนั้นเมื่ออะไรไม่มี กฎหมายกำหนดรองรับไม่มีบทลงโทษจะไปเอาผิดเนี่ย ไม่มีทาง
ไม่รู้จะเอาเกณฑ์อะไร
ใช่ค่ะแล้วมันก็จะปล่อยมาอย่างเงี้ยตลอดเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยศรีธนญชัย นอกจากศรีธนญชัยได้เอาช่องว่างทั้งที่จริงๆคดีนี้เห็นชัดค่ะ นะถ้าจะเอาผิดได้เป๊ะๆเลยเนี่ยก็คือว่า กฎหมายชันสูตรพลิกศพบอกว่า ถ้าพบศพก็ให้ตำรวจในท้องที่ส่งให้หมอนิติเวชในท้องที่หมอนิติเวชที่รับผิดชอบคือสถาบันนิติเวชศาสตร์ใครละสั่งย้าย อันนี้ผิดกฎหมายแน่แต่ว่าไม่มีบทลงโทษ
ไม่มีบทลงโทษแต่ผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายค่ะ
แต่ผิดกฎหมายก็แค่ผิดไงไม่มีบทลงโทษก็
ถูกไงคะแต่ว่า
ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
ใช่ค่ะและอันอื่นมันไม่ได้มีบทลงโทษเช่นทำไม พอเกิดการหายไปแล้วทำไมไม่ตรวจ5คนทันที
เพราะไม่มีการเก็บ
ทำไม ไม่เก็บหลักฐาน
หลักฐาน
ทำไมไม่เอาเรือเอาไว้ ทำไมเอาเรือไปจำลองเอาใบพัดไปจำลองไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันไม่เป็นไปตามมาตรฐานกลางแต่เพราะไทย ไม่เคยมีกฎหมายกำหนด
นั่นหมายความว่าเราอาจจะเห็นว่าทำไมล่ะทำไมล่ะทำไมล่ะแต่ไม่มีบทลงโทษอยู่ดี
ไม่มีค่ะ ดังนั้นถามว่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้น มันก็ต้องไปรอพึ่งกระบวนการยุติธรรมคือถ้าสมมติว่าร้อง DSI มันก็คือซื้อเวลาค่ะแล้วถ้าบอกว่าพวกนี้ทำไม่ถูกเนี่ยมันไม่ใช่ฟ้องตรงศาลนะ
ครับ
มันต้องไปฟ้องปปช. เพราะมันเป็นข้าราชการของรัฐ
ครับ
ป่านนั้นก็มีคดีอื่นมาประชาชนลืมหมดแล้วค่ะ มุมกลับค่ะ อย่างที่บอกว่าไม่ควรให้บริโภคเป็น คดีเป็นละคร
ครับ
คำถามคือประเทศไทยไม่มีเจ้าภาพที่จะดูแลเรื่อง ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมใช่ไหม ถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยมีอะไรอย่างนี้ขึ้นปุ๊บเนี่ย หน่วยงานที่รับผิดชอบเขาจะออกมาและที่สำคัญเขาจะมีหน่วยที่โดยตรงเลยนะคะว่ามีความล้มเหลวในกระบวนการยุติธรรมท่อนใดจะต้องแก้อย่างไรเขานำมาเลยภาพรวม
ครับ แต่ตอนนี้มันไม่มีเจ้าภาพ
ไม่มีจริงๆเรามี สำนักกิจการยุติธรรมที่ตั้งมาด้วยวัตถุประสงค์นี้
อืม
แต่ว่ามันอยู่ภายใต้กระทรวงยุติธรรมและมันก็เป็นเหมือนสำนักที่ไว้ทำเชิงวิจัย
อืม
คงยากที่จะกล้าเพราะมันมีเรื่องนี้มันเป็นมานาน
ครับผม
เนี่ยค่ะนี่คือเรื่องใหญ่
ครับ การที่เรื่องหนึ่งครั้งนี้นะฮะเรื่องนี้มันกลับมาเป็นประเด็นใหญ่นะครับ หลายคนรวมถึงผมด้วยคนหนึ่งซึ่งออกมาพูดว่ามีการจำลองเหตุการณ์จำลองไปทำไมแต่จริงๆแล้วในการจำลองในด้านหนึ่งนะฮะผมว่าผมถามว่าจำลองไปทำไมเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้หลักฐานใหม่ในมุมของผมแต่มันได้กระแสที่
ค่ะ ค่ะ
อาจจะทำให้มีความหวังลิบหลี่ว่าเราเรียกร้องความยุติธรรม ได้ มันก็เหมือนกับต่อลมหายใจอันรวยรินในด้านหนึ่งแต่ผมขอถามในมุมคุณหมอคุณหมอรู้สึกว่าการจำลองเหตุการณ์ครั้งนี้มันเฮ้ยดีหรือคุณหมอมีมุมมองเรื่องนี้ไง
ค่ะ ทุกเรื่องอะมองดีคือดีมองไม่ดีคือไม่ดี
ครับ
แต่เรามองดีคืออย่างน้อยทำทุกหนเนี่ย
อืม
นะคะเป็น10หนเนี่ย มันก็ไม่มีใครโดนใบพัดเรือ
อืม
ในขณะที่ครั้งแรกอะทำกี่หน ทำแบบไหนก่อนที่จะเชื่อไปเลยว่าฉี่ท้ายเรือเป็นอย่างนี้เพราะนั้นเราก็เห็นข้อดีใช่ไหมคะว่ามัน มีสิ่งที่ได้แน่นอนแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่ามันจะเข้าสำนวนไหมมันก็ตอบได้ว่ามันไม่เข้าค่ะ
อืม ครับครับผม
มันไม่เข้าเพราะมันเป็นแค่ของการเหมือนกับ ทำให้หายคลางแคลงใจว่ามันจะใช่อย่างนั้นหรือเปล่า
อืมอืมอืม
ใดๆก็ตามอยู่ที่เจตนาสูงสุดค่ะ
ครับ
เจตนาสูงสุดคือต้องการทำให้เกิดความเป็นธรรมซึ่งคดีนี้แปลกนะไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะฟิลิปปินส์อินโดมาเล ตามหมดเลยเพราะว่าไม่มีใครเห็นด้วยเลยกับการสรุปครั้งที่หนึ่ง ดังนั้นเราไม่ส่องกระจกดูตัวเราเองหรือ
อืม
ว่าสิ่งนี้ความตั้งใจของเขาคือต้องการทำให้เกิดความจริงปรากฏส่วนจะมีใครแฝงมาเป็น ได้แสงได้อะไรไม่เป็นไรหรอกค่ะ มันมาเดี๋ยวมันก็วูบหายไปแต่ว่าสิ่งที่ดีมันน่าจะได้เกิดขึ้น
ครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นอะยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าทุก จริงๆเกือบทุกผู้เชี่ยวชาญทุกคนที่ออกมาพูดกันตอนนี้นะฮะจะลงท้ายว่ายากมาก